ค่ะเพื่อนๆก็จากที่ดูคลิปตอบคำถาม Q&A เราไปแล้วนะคะ ก็เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่มิ้นให้นะคะ แล้วก็ไม้นะคะ เป็นเพื่อนเราเองเนาะก็มิ้นเขาไม่ทำ channel แล้วนะคะ คนที่ติดตามมิ้นนะคะ ก็มิ้นเขาไม่ทำ channel แล้วนะคะ ก็เขาก็เลยให้สกุชชี่เรามาเนาะ นี่นะคะ นี่นะ คือเยอะมากแล้วนี่จะเป็นลวดนะคะที่มิ้นให้เนาะ ก็อันนี้มิ้นให้นะคะ นี่นะ มิ้นให้หมดเลยนะ ชิ้นแรกมาดูของแท้กันก่อนนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะใครที่ติดตามมินก็จะรู้นะคะว่ามิ้นเขามีโดนัทคิตตี้เนาะแต่ว่าเขาไม่เอาแล้วนะคะ เขาไม่ทำ channel แล้วนะ บอเชนสีทองสีชมสีแดงนะคะ แล้วก็เป็น tag ของซาริโอของ Hello Kitty นะคะ แล้วก็มีลายเส้นนะ ต่อไปนะคะเป็น bread doll นะคะ มิ้นให้แค่นี้ก่อนนะ ให้มารีวิวแค่นี้ก่อน มีลายเส้นบลูมนะคะ มีปีกนะคะ slow มาก หอมมากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น ปังปอนคาบิ อันนี้เราซื้อมินซื้อพร้อมเราเลยนะ เราก็มีชิ้นหนึ่งเป็นแท็กนะคะ ต่อไปจะเป็นจัมโบ้มัชเมลโล่บันนะคะ ต่อไปจะเป็นมากะลองคุมะนะคะ นิ่มๆนะคะ ต่อไปจะอยู่ในถุงนะคะ เยอะมาก ก็จะเป็นมีเดียมกูเดทามะบันนะคะ จัมโบ้กูเดทามะค่ะ แข็งมาก แล้วก็จะเป็นมะม่วงนะคะ เป็นซาลาเปาที่เราซื้อให้มินนะคะ แล้วก็จะเป็น แพนด้าแบบแพนด้าบันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเค้กไอบลูมของก๊อฟนะคะ ใครที่ติดตามมินก็จะรู้นะว่ามินรีวิวบ่อยมาก แต่เดี๋ยวนี้มินไม่ค่อยได้รีวิวเพราะมินไม่ได้ทำแล้วนะคะ คือย้ำเลยนะ เป็น โดนัท แล้วก็จะเป็นโดนัทอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้มินชอบนะ แต่ว่ามินก็ให้เรา คือบอกว่าเก็บไว้ก็ได้อะไรประมาณนี้เพื่อนก็บอกให้ก็ให้ โดนัทสีฟ้านะคะ เป็นบันมีเดียมนะคะ นุ่มมาก ถึงจะมีตำหนิแต่เราก็เอานะคะ เพื่อนให้ทั้งทีนะแก เป็นซาลาเปา แล้วก็จะเป็น สลับมินิ กุเดทามะซาลาเปานะคะ มินินะคะ ต่อไปเป็น ปังแผ่นนะ ขาดนะคะ มิ้นเอาไปติดกาวเนาะ ไอศครีม เป็นมีเดียมบันหน้าตลกนะคะ คือไม่ตลกเลย มีเดียมบันหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกพีชหรือลูกท้อนะคะ แล้วก็จะเป็น โดนัทคิตตี้นะคะ แล้วก็จะเป็นมาการองนะคะ เป็น หาก่อน นี่นะคะเป็นโดนัทนะคะที่เราให้มิ้นนะคะ มิ้นก็เอามาให้เราเนาะมีสีเหลือง สีชมพู สีส้ม2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสีออกม่วงๆนิ่มสุดนะคะ ต่อไปเป็นเอแคร์นะคะ ต่อไปเป็น ปังหน้าแมวนะคะ ทั้งหมด3ชิ้นเนาะ สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีส้ม สีขนมปังนะคะ ต่อไปจะเป็นบันนะคะ บันหน้าต่างๆเนาะ นี่นะคะ เป็นบันหน้าผู้หญิงเนาะ บันหน้าแพนด้าบันนะคะ บันหน้าแบบตกใจนะคะ แล้วก็จะเป็นบันหน้าปอมปอมปุริน บันหน้าอีโมจิเนาะ เป็นแพนด้าบันมินิ แล้วก็เป็นบันหน้าโหด บันหน้าโกรธอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะเป็นบันราดซอสนะคะ นี่นะ นี่นะคะ บันราดซอส นี่ก็บันราดซอส นี่ก็ราดซอสเหมือนกัน อันนี้เราก็ให้มินนะคะ แล้วก็จะเป็นกุเดทามานะคะ ก็อันนี้ มินเคยรีวิวนะคะใน ทำกขคสกุชี่แท็กนะคะ เป็นปังแผ่นที่เราให้มินนะคะ เป็นอันนี้เราก็ให้มินเหมือนกัน เป็นลีลาคุมะ อันนี้เราก็ให้มินนะคะ อันนี้มินซื้อเองเนาะ นิ่มมาก สโลว์มาก เดี๋ยวมินเอามาให้อีกนะคะ อันนี้ก็คือแบบส่วนหนึ่งก่อนเนาะ ก็แล้วก็เป็นพัสดุจากไม้นะคะ ไม้เพื่อนรักเลย คือตื่นเต้นนะคะ ก็เลยแกะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เขียนว่า Happy Birthday นะคะ 2 กุมภาพันธ์ 2547 วันอะไรวะ แล้วก็ส่งเครื่องหมายงงมานะคะ มีความสุขมากๆนะหอย ขอให้ดังสักทีเด้อมิสกุชิชแนล คือเพื่อนๆดู สโนวี่คือแบบ คือไม้ไม่เคยให้เรามาก่อนนะ แล้วก็ไม่คิดอะ คือเราแกะแล้วไงก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ลายเส้น ก็คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย